สวัสดีค่ะ จากช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเรานะคะ เลือกไพ่ได้เลยค่ะไพ่ใบที่ 1ไพ่ใบที่ 2 และใบที่ 3 นะคะ ถ้าท่านเลือกได้แล้วก็มาดูกันเลยนะคะ ใบที่ 1 แต่แนวสิ่งที่คุณคิดหวังรอคอยไว้จะเป็นผลสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือความรักเป็นผลสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ใบที่2นะคะให้ระวัง เรื่องความพูดคำพูดนะคะ ให้ระวัง การจะทำร้ายจิตใจกัน หรือว่าอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ในวันนี้นะคะให้ระวังไว้นะคะ ก็ทะเลาะกันมันก็ไม่ดีนะคะ หรือไม่งั้นก็อาจจะมีเหตุให้เราตกอกตกใจได้นะคะใบที่3ค่ะ เป็นวันที่เหนื่อยและหนักมากนะคะ ในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ หนักพอสมควรอยู่นะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามให้กับแม่หมอนะคะ บ๊ายบายค่ะ